สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูการ ปลูกแตงโมนะคะ แตงโมใช้สายน้ำหยด ใช้เครื่องปั่น ใช้เครื่องปั่น น้ำก็จะไหลตามสาย เราจะมีท่อใหญ่วาง แล้วก็จะมี ท่อเล็กๆส่งน้ำไปตามร่อง ไปตามแปลง นี่คุณตากับคุณยายทำแค่สองคนนะคะเนี่ย ก็ถือว่าทำเยอะอยู่ ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างส่วนใส่ปุ๋ยก็เราไม่ต้องหยอดไปตามหลุมนะคะ เราผสมปุ๋ยลงในถังใหญ่แล้วก็ส่งให้มาตามสาย น้ำหยดเลยนะคะ ประหยัดเวลา แล้วก็ไม่ต้องจ้างค่าแรงให้สิ้นเปลือง การเกษตร เกษตรทฤษฎีใหม่ คือแบบนี้นี่เอง ประหยัดเวลา วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ หอยมันตายแล้วค่ะ วันนี้อากาศเย็นลมแรงมาก สวัสดีค่ะ น้ำขิงสวัสดีค่ะลูก ได้หอยตายแล้วดีใจมากเลย บ๊ายบาย น้ำขิงบ๊ายบาย ยิ้มหน่อย